อยากได้รถ
ได้รถ
อ้าว ขี่ເປັນບໍ່ ຢາກໄດ້ລົດນະ?
ຍົກໄດ້ບໍ່ວ່າຊັ້ນ.
ເອົາລົງໄປ ຕັ້ງໄວ້ກ່ອນເດີ ໄປຕາມທາງເດີ.
ຢ່າໄປຕາມທາງເຂົາເດ້.
ບໍ່ຕ່ຳດອກ.
ຂຶ້ນໄປເບິ່ງ ໃຜຊິຂຶ້ນໄປ.
ເອົາລົງກ່ອນນີ້ ມັນຈັ່ງບໍ່ເກະກະນີ້. ລົງໄປ ລົງໄປກອງໆກັນໄວ້.
ກອງກັນໄວ້ພຸ້ນເນາະ.
ໄດ້ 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 ໄດ້.
ກິນແຮງອະ ຈະຖ່າຍພາບລົງຕົກໄປ.
ບາສະໂລມາຫາມເອົານຳຮ້ານນີ້.
ໂອ້ຍ.
ສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຮັກແພງ ບໍ່ວ່າ FC ຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະກໍຕ່າງປະເທດພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວຈ່ອຍ Channel ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວຈ່ອຍກໍໄດ້ມາເຮືອນເນາະ ບ່າວສະໂລກັບສາວພອນວິໄລນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າໄດ້ມາເຮືອນມາຊານເພິ່ນເນາະ ມື້ນີ້ກະມີຂອງມາມອບໃຫ້ເພິ່ນ ຫຼືວ່າທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ທາງບ່າວລາວພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນໄດ້ຊື້ຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ວ່າຂອງມາໃຫ້ທາງຄອບຄົວນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍເຫັນຄອບຄົວເພິ່ນທຸກຍາກປາກໝອງເລີຍນະ. ກໍຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊ່ວຍເບິ່ງຄລິບບ່າວຈ່ອຍນຳແດ່ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວຈ່ອຍເນາະ. ໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ເຄື່ອງທີ່ວ່າເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້ມີຫຍັງແດ່. ປໍ ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຢ່າງນະພີ່ນ້ອງ. ຂະໜົມ ເຂົ້າຕົ້ມ ມີຮອດລົດ. ສະບາຍດີເດີ. ປ້າ ຍ່າງຄຳຫຼັງກັນ.
ດູມີຫຍັງແດ່ໃນນັ້ນກະບະລົດ.
ສະບາຍດີກ່ອນ. ສະບາຍດີ FC ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເດີ. ເຂົາຕິດໄວ້ນີ້ ຕິດຫ່າງໆກັນເດີ.
ນີ້ກໍໄດ້ດອກ.
ຢ່າພ້າວ ຢ່າພ້າວ ໃຈເຢັນໆ ໃຈເຢັນໆ ໃຈເຢັນໆ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເປີດລົງ.
ເປີດເປັນວ່າ
ເປັນໄດ
ເຮົາຈະລອງເຂົ້າໄປເບິ່ງໃກ້ໆດູເຈົ້າ.
ເອົາໄປເບິ່ງດູ.
ເຂົ້າໄປເລີຍ.
ເລືອກເອົາວ່າຊິເອົາປີສັງແດ່ຢູ່ໃນ
ເລືອກເອົາ ເລືອກເອົາ. ນົບ ນົບຫ້ອງຈະອີກນະກະ.
ລາວຢາກເຮັດຜູ້ໃດ ເສັງລົດເປົ່າກະ.
ເອົາລົງຕົວນີ້ກ່ອນ.
ເອົາຫຍັງແດ່?
ເພິ່ນນົບ
ນົບຊຸ່ມນຳ ແກ້ລົດເຊືອກນະ ແກ້ອອກ.
ນົບຊຸ່ມ ໂອ້ຍ
ແກ້ ແກ້
ຝຸ່ນນົບຊຸ່ມ ນົບຊຸ່ມ.
ໄດ້ຫຼາຍໆເດີ.
แกเป็นบ่บัดนี้
สิตั้งอันนี้ไว้ก่อนแล้วสิไปแก้เสือกซอยเนาะแล้วก็
ใส่บาสโลเนาะ
นี่
ไม่ใช่ให้นบนบตีนchứ nộp mẹ นบ
ลงได้บ่ขึ้นไปก็ได้ขึ้นไปแก่
แกหมดแล้วบ่
อร่อยcái hình ảnh này vô nó thay một tí rồi chỗ
นักการเรียนตา
เว้าหยังแน่เนี่ยนะเว้าให้เข้าใจนำแน่
อ๋อลูกฝาถุงมันจะลอยใช่หรอ
อ๋อ
อยากได้โหลด
กินได้หรอ
อ้าวขี่เป็นบ่อยากได้โหลดนะ
เว้าให้ FC เพิ่น
ยกได้บ่บาสโล
เอาลงไป
โดย
ตั้งไว้ก่อนได้ไปทำทางอะไรเด้อ
ว่าอยากได้หยัง
อย่าไปตามทางเขาได้
โมตามดอก
ไปยกดูหา
ขึ้นไปเบิ่ง ไปสิขึ้นไป
เอาเบื้องนี้ลงก่อนนี่ประตูมันจังบ่เกะกะนี่
เรา
ลงไป ลงไปกองกันไว้
กองกันไว้ปุ๊บเนาะ
ก็ได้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 นะเพื่อน
กินแห้งอ่ะจะถ่ายผ้าโดนตกไป
บาสโลมาหามาน้ำร้านนี่
โอ้ย รับมาหน่อยไป
เป็นดีใจน้อย
ก็
ลงอ่ะกระสอบนะต้องกระสอบนะลงมา
โอ้ รถไถ
คอย
เอาถือกระสอบ
คอยได้อย่ามันตายได้ไก่มันเจ็บแห้งแล้วมันเจ็บได้
คอยแล้วเดี๋ยวมันตายเด้
มาเลี้ยงเนาะ
เออ ไปละเอาวางไว้เนาะวาง
เอาวางนี่ก็ได้
เนาะ
เอ้า ลืม เอ้า ตาย
สาดกับบ่มีพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า
ไปดับไหน
มานะ
มีฮอตชาดเนาะ
แม่น
ด้วยพิเศษใส่ครับ
เอาวางในพื้นรถบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่ามันมีถุงยางอยู่ อันนี้ซีนแห้งสิ
แต่ตะการลงก็ได้
แม่นหยังละหำนี่ ต้องเอาใกล้ว่ะ
กายเอาอะไรไปพูดไปปะข้าวเอาพี่ลูก
ไก่กาวันนี้ก็ได้หรอ
เนี่ยไปจีดเออเด็กเด็กเด็กไอ้พวกเรา
เอาไว้ลูก
ไว้
เอากล้วย
ไปเอามาให้เลี้ยงเลย
โดย
ไก่มาให้เลี้ยง
บ่ได้มาให้กิน
พอแล้วยังเลย
เออกินก็
เลี้ยงให้มันได้
เลี้ยงให้มันออกแม่แพ้ลูกก่อน
อย่างกินเนาะ ยับเข้าใกล้ๆนี่
ยังไม่
เจ้านั่นแหละ ว่าจะเรา
หากัน
เออ
นั่งกันย่านกันหลายเนาะ
ไม่ได้ยากเลย
ซุ่มนะเราซื้อมาสองดางมาพอไก่นะ10 โตไก่นะ
แต่มันบ่
ทั้งซุ่มนะ5 โตก่อน
โดย
เนาะ ເພາະວ່າໄກ່ນະຊື້ມາແຕ່ວານນີ້ ຍັງມັດຄາໄວ້ຢູ່ ຢ້ານມັນຈອງມັນຈັງແດ່ກັບປານນັ້ນເດ້.
อันนั้นเลย
ຊິເອົາໄປຂັງໄວ້ຢູ່ນີ້ບໍ່? ຂັງໄວ້ຢູ່ນີ້ກ່ອນ ບໍ່?
ใส่สุ่ม
ฟังเอาไว้อยู่นี่ก็จะน้อยออกหน้าเลย
ออกมาเลย
ออกมาเลยเฮ็ดแล้วบ่คอกมันนะ
บ่มีคอกมันลอย
บ่มีมาเฮ็ด
แล้วเขาก็ค้างใส่นี่แล้วเขาก็เห็นนะ
แม่น
ขังเอาไว้ในนี่แล้วนะ
แม่นขังชนิดก่อน
ค้างใส่สุ่มก่อน
คอกไก่เฮ็ดเป็นอยู่ที่
เฮ็ดเป็นบ่คอกมันนะ
เป็นอยู่ดอก
พอได้อยู่ที่บ่าวสะโล
ได้อยู่ดอก
บ่ว่าดอกเนาะ
ไปตัดไม้เรียนลำก็ได้เฮ็ดคอก
โดย
แม่นบ่ยาก
บ่ได้ยาก
บ่ยากดอกนะ
ได้แล้วว่ะ
ได้
คิดว่าเฮ็ดบ่ได้อีก
หมอต้องขี่เป็นบ่รถขี่
โดย
เคยขี่อยู่บ่
โดย
เออน้องชายได้สองคนนี่ เคยอยู่บ่
บ่เป็น บ่เป็นมัก
สอนกันเนาะ
สอนกัน
บาสโลก็ขี่เป็นอยู่ว่าเจ้า
อ่านดึงขนมนะมาให้น้องหน่อยถุงหนึ่ง
โดย
ให้มันกินนะมันจังสิอยู่เนี่ย ให้บักสมิงขาวน่ะ
ผู้ใช้แควนี่
โอ้ย ยากที่นั่นเลย
แต่เอานอนอันนี้
ยากเด้อ
ไฟโซลาร์เซลล์นี่ จะออกเมื่อหน้าบ่หรือว่าอยู่นี้
เอาไว้อยู่บ้าน
เออเอาไปติดให้เอื้อยครับ
เสียบเสียบโคมเสียบโคมก็ได้บัด
ร้าน
เวลามันเบิดเด้แล้วก็มาเสียบ
บาทนี่แหละมันสิ
จะตะนะกายจะตะนะ
บ่ได้กินข้าวหัวมื้อ เด้อ
เด้
สิได้เออสิได้เห็นหุ่งแน่
สว่าง
สิได้สว่างหูสว่างตา
บ่ได้กินหัวมื้อ ครอบครัวนางลอยก็ได้รับการช่วยเหลืออีกแล้ว เนาะ
ครอบครัวน้ำลอยเนาะ
มีไผดีใจอยู่บ่เนี่ย ฮะพา
โอ้ยดีใจ
โดย
กันดีใจอยู่นี่
อยู่ ใจอยู่
ดีใจอยู่
เอ้ยเนาะ เบิ่งหน้าตาคนดีใจนี่จักเป็นแนวใด คือว่ายังมีความทุกข์ในใจอยู่หั่นนะ
แบบเว้าบ่ออกว่าจัก
พอมาออก
เนาะดีใจแฮง
แมน
บ่เคยได้
เคยได้
โดย
มาม่าก็ซื้อมาสองแก๊สนี่ก็
โดย
ปลากระป๋องสอง
ปลากระป๋องสอง
โดย
สองแพ็ค
บ่ต้องยะกันเด้อบ่ครับเด้อ
โดย
ต้องยะกันกินมาม่า
ขอบใจหลายๆให้เจ้ามันนี้ ได้กิน
ชิ้นแห้งก็มีค่ะชิ้นแห้ง
กินลูกเจ้าเด้อ
กินได้จักมื้อชิ้นแห้งบัด
ร่ำรวย
ประหยัดกินเด้อ
เออประหยัดกินเนาะ
เพิ่งเติบมาแล้ว
ประหยัดกินให้ยอมกินเด้อ
โดย
บ่ให้กินคือว่า
เออ
มาให้กิน
แม่น
เบิดได้
บ่แม่นสิว่าเห็นหลายแล้วกินหลายบ่แม่นเด้ให้คิดถึงเวลาที่เฮาบ่มีกินนั่น
บ่ แม่น
แม่นเวลาเฮา
ว่าเฮาอยู่กันได้ใดเฮาก็ยังอยู่ได้นะเพราะว่ามีกินบัดสิโห มีหลายบัดสิกินหลายบ่แม่นแนวใด
เห็นเวลากินข้าวจำเกลือแม่มกินแบบนี้นะ
แม่น ยอมกิน
ใจหลาย
มันได้หลายมือเนาะ
ให้ลูก แม่น ตอกหนึ่งนี่ให้กินอิ่ม
ๆอืม
ผู้หนึ่ง ตอกคาบ แม่นบ่บ่าวสะโล
แมน
โดย
บอกลูกหลานนะเด้อเจ้า
โดย
เจ้าเป็นผู้ใหญ่
ตอนนั้นน้อยเขาบ่จักดอก
เจ้าเป็น
บ่แม่น
เราไปจักเอาเลย
ลุงหมู่เด้
แม่นสิพาเขากินหลายได้เห็นหลายบัดสิพาเขากินหลายบ่แม่นได้บ่าวสะโล
น้อย บ่แม่นนะ
โดย
พ่อแม่และสอนลูกเอา
ให้ยอมกิน เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้ซอยเฮาตลอดเด้ อันนี้อย่าไปคิดว่ามีคนซอยแล้วกินเอากินเอากินหลายๆรถซูเนี่ยนี่
บ่ได้มีตลอด
บ่ให้คิดนั่นน่ะเด้อ
โดย
บ่ให้คิดแบบนั้น
เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้สอนเราตลอดเด้
โดยนี่คือไก่คือกันนี่ คือเพิ่นแบบ
ใช้ผัก ในผักนะ
อยากมาต่อ
อ๋อ
ต้นทุนในซุมเจ้าคือต่อยอดในซุมเจ้าในพักก็มีแหละเด้อ
ในผักซื้อมาเลยเด้อบัดนี้
โดย
ปลูก
ข้าวโพด มักถั่วมักแตง ซื้อมาครบเลย
โดย
ให้ที่เจ้าปลูกได้บัดนี้ ปลูกกินเอง
ปลูกกินเอง
โดย
เป็นอยู่ว่าปลูก
เป็น
คันยังคิดว่ายังขาดจกขาดเสียมแล้วมื้อหน้าพระเจ้าก็มาให้อีกจกกับเสียมนะ
ยกกับเสียมกับผ้า
ตอนนี้ก็คือแบบ เฮาก็ปลูกกินไปก่อนมีส่ำใดเฮาก็เฮ็ดไปก่อน พอมีอยู่ที่ดินว่างอยู่นำไร่นำนา
มีอยู่บ่
มี
นี่เดินเฮือนซุมเจ้านี่ก็ปลูกได้คันอยากปลูก แต่มันสิได้เฮ็ดหัวนี่เพราะว่าแบะอย่าง
ได้
แม่มันลายอยู่ในบ้านนี่
มันนี้
โอ้ยแบมันลายมาได้ดอก
มันลาย
แม่น
มันคืออยู่หน้าใครแน่มัน
อยู่นามันเป็นส่วนโตเนาะ
โดย
นั่นแหละซื้อมาให้ครบไปแล้วผักโสผักซี่มีเบิด
มันเป็นส่วนโตเด้
ปลูกแบบ
พากันปลูกพากันอันนั้นเนาะ
แม่น
ข้าวโพดเนี่ยเขาปลูกพอได้ให้ลูกกินเด้ พอบ่ได้ซื้อเขา
แม่น ปลูกหลายมันหลายก็เอาไปขายน้ำคันมันหลาย เหลือกินน่ะนะ
ก็คิดเองนะปกวงนะลูก
เคยปลูกอยู่บ่
เคยอยู่
ผักหญ้าน่ะอยู่หน้าน่ะเคยปลูกกินเองอยู่บ่
เคยปลูกปกวงไม่ช่างมี
โดย
อันนี้คือเพิ่น
ปกวินนี่แล้ว
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็คิดเห็นนั่นแหละเนาะ อยากให้ซุมเจ้านี่แบบ
มีอาชีพ
มีแนวเฮ็ด หรือว่าอาชีพอะไร คันว่ามันหลายก็
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่แหละพอได้อยู่ได้กิน
แม่นถ้ามันหลายก็เอาไปขายนำก็ได้เลี้ยงครอบครัวเจ้าของ
ยาก พอบ่ได้ซื้อเขาเพิ่นว่า
แม่น คือไก่กาเนี่ยเลี้ยงไว้มันไข่มันหยังก็ได้หลายโตอยู่เลย
โดย
มันไก่มันยังมันเหลือกินแบบว่ามันหลายเขาก็ได้ขายเด้
ไอ้
ไก่
ไก่น่ะเคยมีอยู่บ่
บ่เคยมี
โทษเด้อขออนุญาตตั้งแต่พ่อแต่แม่นี่เคยมีอยู่บ่
เคยเลี้ยงไก่
เคยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ่
บ่มี
บ่มีเลย
โดย
โอ้
โอ้แต่พ่อแต่แม่ที่ก็บ่มีพี่น้อง อากาสิมีนี่บ่
มันก็สิ
โดย
ว่า บ่อยากเลี้ยงบ่เรื่องมันบ่มี
มันบ่มีมาแม่นบ่อยากเลี้ยง
อยากเลี้ยงแต่มัน
มีเนาะ
โดย
บ่มี
บัดนี้มีแหละเนาะ
มีต้องรักษามันบัดนี้
แม่
แม่น
เลี้ยงจังน้อยมันก็ออกลูกออกอันนั้นต้นมันก็ได้หลาย
มีแหละ มันมีทั้งไก่ผู้ไก่แม่อยู่ฮะ
รักษามันกุ้มอยู่แล้วว่า
ผมมีรัก
เวลาให้คอกเขาก็ค้างไว้ก่อนจะคืนนึงขอให้มันอยู่ให้มันหูนี่
แม่น
เขาต้องคอย
อันนี้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีที่ข่อยเว้านี่ คนที่ ซื้อข้าวมาให้เจ้าหั่นเด้อ เพิ่นซื้อข้าวมาให้แล้วก็ตอนเฮาไปมอบให้เฮือนนางลอยหั้นนะ จะเข้ากับอีหยังแหน่คนเดียวกันพี่น้อง
คนเดียวกัน ข้าวแล้วก็มาม่าไข่
บ่จ่อยจำได้บ่มีหยังแหน่
จำบ่ได้เนาะ
นี่ข่อยนี่ข่อยสิบอก
จำบ่ได้อีก
<laughs> โพ้นคนจำได้ชาว
สาวไร่จำได้
ได้
ไร่
ข้าวสองสอบไข่เต้หนึ่ง แล้วก็มาม่า
แม่นอันนั้นคือเพิ่นช่วยเหลือเข้ามาเบื้องต้น
เสื้อผ้า
นั่งดีๆบางคำอย่า
อ่อนอ้าตัวไม่
ขุดนั่นขุดนี่
กินแห้ง อะไร
ตะปูอ๋อที่กูเตะที่กูตาอะไรที่บนรถมันก็เอาน้ำมาลงที่เถอะ
อันนี้ก็คือผู้เดียวกัน
เพิ่มเลียวได้อยู่ในใครมันเลียวตะ
เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีคนเดียวกันเด้อ ที่ว่าเพิ่นช่วยเหลือเข้ามานี่ ซื้อรถแล้วก็ซื้อไฟซื้อไก่
อยู่ของกิน
แม่นเบิดนี่แหละนี่
ทุกอย่าง
ทุกอย่างนี่แม่นเบิด คือผู้รักผู้ใหญ่
สูบก็มีเด้อนั่นเด้อ
ใจบุญใจกุศลผู้เดียวเท่านั้น
เวลามันอันนั้นนี่
เนาะส่วนว่าอีกผู้หนึงเด้อ ยัง เดี๋ยวสิมานำหลังส่วนว่าสิเป็นหยังก็ท่าเบิ่ง
ถ้ารุ่นนำกันเนาะ
แม่นมื้อหน้ามื้อใน
ว่าสิมีหยังอีกมา
เด้อยังมีอยู่เด้อบ่ได้มีเท่านี้เด้อก็บอกไว้ให้ดีใจแล้วก็จะเข้าว่าโอ้ยสิได้หยังเด้อเฮ้ย
โดย โดย
แต่อยากให้ลุ้น ว่าสิ
โดย
แมน
เป็นหยัง อันนี้คือผู้หนึ่งก่อน
ตามมาเนาะ
ตามมาเรื่อยๆดิ
คือหมอนี่ก็มีเนาะหมอใหญ่นี่เนาะ
นี่
บัดแม่น่ะคือบ่เปลี่ยนเด้เกิดน่ะเงินก็เอาให้แล้วไปซื้อคู่ใหม่มาใส่
ไม่ได้ไปมงชน
หรือสิให้ข่อยซื้อมาให้บ่เจ้าสิใส่แบบนี้เนาะข่อยซื้อมาให้ก็ได้มื้อหน้า
โดย บอ เออซื้อเอา
เอาเกิบแบบนี้เนาะ
โดย
เราไปชื่อตรงเมืองชน
บ่ได้ไปเมืองชนลูกบ่มีผู้ไปเลย
ฮ้านเวียดอยู่นี่บ่มีขายบ่
บ่มีหาหนูอยาก
อ๋อ
ซื้อเป็นไฟก็
คอยรับปากเด้อสิซื้อมาให้คนละคู่เด้อ
โดย
โดยโดย
อันนั้นก็
แล้วก็บ่ให้มาใส่ได้อันคนละสีแบบนี้
เอาไว้ดังไฟซะ
<laughs>
เอาไว้
ใส่ครับใส่ครับไปใส่อยู่หน้าพุ่นไปใส่ไป
ออยไฟ บ่แล้วเอาไว้ออยไฟซะ
แม่น ไว้ไปใช้หาน้ำหมอกน้ำไม้กับไว้
เพิ่นนี่มักซนเข้าเนาะ สาวพรวิไล
จะหมักใช้ชนเข้าบ่
โดย
มักใส่ซนเข้า ดีใจพี่น้องเนาะที่ว่า
สบู่ก็ซื้อมาให้เด้อบาดนี้
โดย
โดย
เสื้อผ้าซัก เวลาใส่แล้วก็ซัก
ชักให้ลูกให้เต้าอาบน้ำอาบในให้เขาสะอาดสะอ้าน
แต่ว่าได้ว่าบ่มีอันแบบซักเสื้อผ้านั่นแหละบ่ได้ได้
มีอยู่บาท บ่อนสิซักก็คืออยู่หน้านี่พากันใส่น้ำหยังน้ำไหหน้าบ่หรือน้ำหนอง
น้ำห้วยน้ำห้วยพูน
น้ำห้วย
น้ำห้วย
อยู่ห้วยพุ่น
อ๋อ
บ่มีน้ำคือกันเด้อ
อยู่หน้านี่ใส่น้ำห้วยเนาะ
โดย
โดย
กุ้มแรงกุ้มผลเนี่ยว่า
มันบ่กุ้มแล้วยามนี้แล้วได้ยอม เดือน 4
ก็
อ๋อ
เดือน5ก็มันก็บ่ได้แล้ว
แม่น ก็คือ เดือน4เดือน5นี่เขามาอยู่บ้านแม่นบ่
โดย
นั่นแหละ
ຈະທ່ຽວອອກທ່ຽວເຂົ້າຢູ່ແຕ່ວ່າ
ໂອ້ຍ ແບບວ່າຍາມນີ້ເຂົາເຈົ້າໄປເຂົ້ານາເດ້
ຍາມນີ້ໄປເຂົ້ານາ.
ຕົກແລງເຈົ້າກໍເຂົ້າບ້ານ.
ແລ້ວເຂົ້າແລ້ວນ້ຳແລ້ວກໍເຂົ້າມາ.
ໂດຍ.
ບ້ານເຮົາຕະກີ້.
ເຂົ້າມາແລ້ວເຂົ້າກໍເອົາມານຳບໍ່?
ເອົາມາ
ເອົາມາໄວ້ໃນໃສເຂົ້າ?
ເອົາໄວ້ໃນເຮືອນ.
ເລົ້ານີ້ບໍ່ແມ່ນເລົ້າຊຸມເຈົ້າບໍ່ ສອງເລົ້າ?
ບໍ່ໄດ້ ຂອງເຂົາດ້ານນັ້ນນະ ນີ້ເດ້.
ເລົ້າໃນເຮືອນ.
ຂອງລຸງ.
ໂອ້ ເລົ້າລຸງບໍ່? ແມ່ນເບິດສອງເລີຍຂອງລຸງ.
ບໍ່ ຂອງພີ່ນ້ອງລາວນະ ຫຼານລາວ.
ນີ້ເລົ້າລາວ.
ເຂົາເຈົ້າມັກອັນບຸກເລົ້າ
ຂອງຫຼານລາວ ເລົ້ານັ້ນນະ.
ບ້ານເປັນ
ແມ່ນ.
ເລົ້າຢູ່ແຕ່ເລົ້າ.
ອໍ
ຂໍເອົາໄວ້ໃນເຮືອນເຂົາບໍ່ຫຼາຍໆເນາະ ບໍ່ມີເລົ້າ.
ເຂົ້າມັນບໍ່ຫຼາຍ.
ກິນໂລດຄັບ ກິນ ກິນ ເອີ ເຈົ້າຢ່າດື້ໄດ໋ ດື້ລຸງຈັບເມືອນຳໄດ໋ ຂຶ້ນລົດໂລດໄດ໋.
ຈັບສະໝິງຂາວນີ້ວະ ເອີຍ ຈັບນ້ອຍຂາວ.
ເບິ່ງດູ ຜົມນະແມ່ເປັນຜູ້ຕັດໃຫ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າວ່າຕັດໃຫ້ນະ?
ໝໍອ້າຍນີ້ກໍເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ ບັກອັນມີສອງຄົນ
ໂອ້ ໝໍອ້າຍໄປຕັດໃຫ້ຊັ້ນ.
ຄົນແຖວບ້ານ.
ເອີ
ແມ່ຕັດໃຫ້.
ວ່ານະມີເກີບໃສ່ຢູ່ເນາະ. ກໍຄືເຮົາເວົ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ນຳແບບເສື້ອຜ້າໜ້າແພເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫຼັກໆນະ ແຕ່ກໍມື້ໜ້າກໍຊິຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ຢູ່ ຜູ້ລະຊຸດລະໃດນີ້ແຫຼະ ຊຸດເສື້ອຜ້າໃໝ່ນະ.
ບໍ່ໄດ້ມີໃສ່.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ມີໃສ່ໃໝ່ໆ ບໍ່ໄດ້ມີປ່ຽນ. ບ່າວສະໂລກະ ໂຕນີ້ຈັກເພິ່ນຊິໃສ່ຈັກມື້ແລະ ສີຂາວຊະ ມັນເປື້ອນໄວແດ່ເດ້.
ໄປຈັກນຳເອົາແລ້ວ.
ຈັກຊິໃສ່ຈັກມື້ແລ້ວ ໂຕນີ້ກໍຊິໄດ້ສວມເຂົ້າໄປເລີຍກັນເນາະ.
ໃສ່ແລ້ວກໍຊັກ.
ໃສ່ແລ້ວກໍຊັກ ມັນຢ່າມັນ
ຕາກໄວ້ປ່ຽນໃໝ່.
ໂດຍ.
ໃສ່ຕົວເກົ່າເລື້ອຍໆນີ້ກໍບໍ່ວ່າ.
ຊື້ມາໃຫ້ ສະບົງສະບູ ຄົບນະມື້ນີ້ເນາະ.
ຄົບເຄື່ອງ.
ແມ່ນ.
ຂອງກິນຄົບ.
ຂອງກິນກໍມີແລ້ວ.
ມາມ່າ ປາກະປ໋ອງ.
ລົດຖີບກໍດີກວ່າຍ່າງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລາຄາ 2,200 ນີ້ ເພິ່ນເອີ້ນ 2,400 ນີ້ ເຮົາຕໍ່ເຫຼືອ 2,200 ໂລດ.
ເຄີຍໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ເຄີຍໄດ້.
ຄັ້ງແລກວັນນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ມີບໍ່ລົດຖີບຂີ່ໃນເຮືອນ?
ບໍ່ມີໄດ໋.
ຢ້ານວ່າຈອດເຊື່ອງໄວ້ຢູ່ໜ້າພຸ້ນ
ບໍ່.
ໂອ້
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີ.
ຄືປັ່ນລົດຖີບ
ແບບນີ້ແຫຼະ. ເອົ້າ ລົດຖີບເຂົ້າແລ້ວ.
ຮ້ອນແດດແນ່ນີ້ ໄປໆ ຍ້າຍມຸມພຸ້ນໄປໃຫ້ ອຸ້ຍ ມາໃຫ້ນັ່ງຕາກແດດຢູ່.
ຍ້າຍມຸມມາພີ້.
ເອີ ນີ້ໆໆ ຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ເນາະ ເອີ ໄປນັ້ນນະ ເອີ
ນີ້ມານັ່ງ
ໄດ້ອອກ
ມານັ່ງນີ້ ເຈົ້າກໍອີງຊຸມໂລດ. ເຈົ້າກໍເຂົ້າມາອີງຊຸມໂລດ.
ຄົນນີ້ກໍແດດບາດເນາະ.
ປະນາລູກເທີນ ມາກະເດປອນີນະ ຕຽວຕານຕີຕັງບໍ່ທູບນະປຸຍ.
ບໍ່ມີສາດປູເນາະ ມັນກໍເລີຍນັ່ງແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນໆ ອົດເອົາເດີ ມື້ໜ້າຊິຊື້ສາດເຂົ້າມາໃຫ້ດອກ ແຕ່ວ່າຊິຊື້ສາດເດີ ມື້ໜ້າເດີ. ມື້ນີ້
ບັກຂາວແຕ່ກ່ອນເນາະ ແຕ່ກ່ອນ.
ເສີຍໄລ່ເຂົ້າມາພີ້ກໍໄດ້ ເຂົ້າມານັ່ງ
ຕີເມຍໄປເມຍກວ່າຄືເຫີມມັນນະ.
ບອກເອົາລູກຫຼານນະ ພາສາຊຸມເຈົ້າ.
ສະກັນກັນເນາະ ຕີນອນເອົາແຕ່ມຽງດຶງປະກາຍ. ຕອນເອົານະ ກໍພໍມື
ບາງງາມພີ່ເບິ່ງກ້ອງ
ເຕດຶງປະກາຍ.
ເບິ່ງລຸງພີ່ ລຸງເບິ່ງປ້າ.
ນີ້ດຶງປະກອງປະກາຍ ແຕ່ກ່ອນນີ້ສາຍນີ້ປະກອງ.
ດີໃຈແຮງບໍ່? ຂະໜົມກໍໄດ້ກິນ ນີ້ກໍໄດ້ກິນ ລົດຖີບກໍມີຂີ່ບາດ ໄກ່ກໍຊິມີລ້ຽງແລ້ວບາດນີ້. ຕໍ່ໄປກໍຊິບຶດຂອງຢູ່ຂອງກິນ ມີເປັດມີໄກ່ເປັນຂອງເຈົ້າຂອງແລ້ວ.
ຢາກໄດ້ຂະໜົມບໍ່ຈັກ ເອົາຂະໜົມໃຫ້ມັນ.
ໄປໃສອີກໝໍນີ້?
ເອົາຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງແດ່.
ສ
ະມິງນີ້ຢາກໄປທາງໃດອີກບໍ່ຫຳ?
ມັນຢາກໄປຫຼິ້ນ ມັນຮ້ອນ.
ຢາກໄປຫຼິ້ນ.
ໂອ້ ມັນຮ້ອນເດີ ມີນ້ຳອາບ.
ມັນຢາກໄປຫຼິ້ນແລ້ວວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳບໍ່ນີ້?
ໂຕມັນນັ້ນແຫຼະ.
ມັນຮ້ອນເດ້.
ໂດຍ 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 ອ່ະ ບາດນີ້ໃຫ້ພ້ອມກັນເດີ.
ນົບມື ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ.
ພ້ອມກັນນົບມືເດີ.
ເລີ່ມນົບເດີ ນົບເລີຍນະ.
ຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ.
ນົບມື ນົບມື.
ໂອ ພາກັນນົບມື.
ນົບມື ຫຼຽວເບິ່ງພີ້.
ຫຼຽວເບິ່ງກ້ອງ ແລ້ວກໍເວົ້າ.
ນີ້ນົບກ້ອງ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນພີ່ໂອ.
ໂດຍຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ.
ໂດຍທີ່ວ່າຝາກເງິນມາ
ຝາກເງິນມາ
ຊື້ຂອງກິນຂອງໃຊ້
ຊື້ຂອງກິນຂອງໃຊ້.
ໂດຍ ໃຫ້ພີ່ໂອ ແລະຄອບຄົວ
ໃຫ້ພີ່ໂອຄອບຄົວ.
ຖາມຫຼຽວເບິ່ງກ້ອງພີ້.
ນີ້ນະປະກາຍ.
ນີ້ນະປະນາຍຢູ່ໄປ.
ຂອງກິນຂອງໃຊ້ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ
ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ.
ເຮັດຫຍັງທຳຫຍັງກໍໃຫ້ຈະເລີນ
ເຮັດທຳຫຍັງໃຫ້ຈະເລີນ.
ໂດຍ ເນາະ ຕາມນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ
ກໍເວົ້າຫຼາຍບໍ່ເປັນ ຕາມນັ້ນແຫຼະ. ຕໍ່ໄປແຫຼະ ແມ່ນ ຕໍ່ໄປແຫຼະ ໃຫ້ເວົ້າເອງເດີ ບາດນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ເປັນແລ້ວວ່າເວົ້າຊ່ຳນີ້ກໍໄດ້.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ
ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ຈຳເອົາບັດນີ້
ທີ່ວ່າໄດ້ເມດຕາຊຸມເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ ໄດ້ໃຫ້ການຊ່ວຍເຫຼືອ ເປັນມະນຸດມະນາຄືກັນນະ. ແມ່ນ ເພິ່ນກໍສົງສານ ເຂົາຮຽກວ່າ ອີ່ຕົນສົງສານ ອີດູ.
ແມ່ນ.
ປະມານນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ໄດ້ຊິລອງຂີ່ລົດເນາະ. ໝໍໃຫຍ່ບໍ່?
ແມ່ນບໍ່ຫາມ ປັ່ນເປັນແລ້ວຫວາ? ລອງປັ່ນເບິ່ງດູ.
ອ້າວ ປັ່ນ ປັ່ນນີ້ເຖາະ. ຈີ່ ຕີລົດເທບ
ລອງເບິ່ງດູ.
ເອົາເພິ່ນຈີ່ ດຽວກໍວັນ ເທື່ອເປີດລະໄດ້ໄກ ຈີ່ເຖາະ.
ຈີກອອກໂລດ.
ບໍ່ ບໍ່
ຈີກອອກບໍ່?
ໄດ້ທີ່ມັນບໍ່ໄດ້
ບໍ່ຈີກກໍໄດ້. ເອົາລົງເລີຍ.
ເອີ ຕົບຕົວນັ້ນ ບໍ່ຕົບ ນີ້ຕະແກງມັນນີ້ ເບິ່ງ
ເນີ ເນີ ເຕີຕົວຄວາຍ.
ເອີ ຕີຕົວນີ້ກັບຄືນ.
ເຕະເດີຜູ້ໃດ
ກັບມາພີ້ ມາຫຼັງພີ້.
ອັນຕົວເທິງ
ຕົວເທິງ.
ໂອ້ ໝໍນີ້ມັນຮູ້ຈັກເຕະ ນີ້.
ອັນນີ້ວ່າ ອຸ້ຍ ບໍ່ເຄີຍມີລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ມີແລ້ວ ເຄີຍເຕະ.
ປັ່ນມາພີ້.
ຈີດຶງບໍ່ໄດ້ ຈີດຶງບໍ່ໄດ້ ຈີດຶງບໍ່ໄດ້.
ເປັນຢູ່ເດ້.
ບໍ່ຄືເປັດດອກ ຄົນແນວນັ້ນ.
ທາງມັນເອົາໄປໂລດ.
ເອົາຈີເລີຍ ໜ່ວຍນີ້.
ມັນບໍ່ພໍເປັນຫຍັງຍ້ອນ ເອົາໄປ.
ເອີ ເອີ
ວ້າຍ ຄືເຂົາອ່ອນແທ້ເຮີ້ຍ.
ຈີດຶງບໍ່ໄດ້.
ມັນເພີດ.
ຈີດຶງບໍ່ໄດ້.
ຈີດຶງບໍ່ໄດ້ ຈີດຶງບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ອາຍຸ
ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້.
ໄປເລີຍ
ໄປເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຍິນຊ້ຳ.
ລົງຊິລົ້ມຢູ່ດອກ ຄັນຂີ່ໄປເຫິງນີ້ເນາະ.
ຄົນກຳລັງຮຽນ
ກໍຕາມນັ້ນແຫຼະເນາະ ບ້ານເຮົາກໍ
ແມ່ນ.
ຊິໄດ້ຈົບຄລິບແລ້ວ ເພາະວ່າໃຫ້ລາວນີ້ໄປແກະໄກ່
ຕາຍ
ໃຫ້ມັນຕາຍ ໃຫ້ມັນໃຈຂາດກ່ອນ
ເນາະ.
ເອົາເຂົ້າເອົານ້ຳໃຫ້ມັນກິນກ່ອນ ແລ້ວກໍຊິໃຫ້ໄປຕິດໂຊລາເຊວນີ້ເນາະ
ອີກທີໜຶ່ງເນາະ.
ເພາະມັນແດດເດ້.
ໂດຍ.
ຕາກໄວ້
ເພາະມັນແດດ. ດຽວຊິຂໍຖ່າຍຮູບອີກບາດໜຶ່ງ. ຖາມວ່າ
ຈັດ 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 ເບກ.
ເອີ ພາກັນມາຢືນ
ອັນນັ້ນໃຫ້ໂກຈີເຢີ
ພາກັນມາຢືນນີ້.
ປະ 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 ມັດ ປະ ສຸກດາລອດກັນໄດ້ເວີຍ ຕິເຕະເສັງຕົວໄກກັນ. ເອີ ຕາຫາເຕະຢູ່.
ຂອງແຕ່ລະກຸ່ມເພື່ອນເນາະ ໄກ່ກຸ່ມໂຊລາເຊວ.
ຕໍ່ເດີນະ ນະ ເດີ.
ແມ່ນ.
ໂຊລາເຊວເນາະ.
ໂອເຄເນາະ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີໃຈບຸນເນາະ ທີ່ວ່າຊ່ວຍເຫຼືອຄອບຄົວນ້ອງລອຍເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ທາງອ້າຍໆເພິ່ນກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ ມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ.
ສາທຸ ສາທຸ.
ຈັ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນສົມມາດປາດຖະໜາ. ກັບຄຳວ່າສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ.